พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมเยเรมีย์บทที่สิบสอง เยเรมีย์ร้องทุกข์ต่อพระเจ้า ข้าแต่พระยาเวห์ พระองค์ทรงชอบธรรม เมื่อข้าพระองค์สู้คดีกับพระองค์ แต่ข้าพระองค์ยังขอทูลเสนอมูลคดีต่อพระองค์ ทำไมทางของคนอธรรมจึงเจริญขึ้น ทำไมทุกคนที่ทรยศก็อยู่เย็นเป็นสุข พระองค์ทรงปลูกเขาทั้งหลาย และเขาก็ยังลากลง พวกเขางอกงามขึ้นและเกิดผล พระองค์ทรงอยู่ใกล้ที่ปากของเขา แต่ไกลจากใจของเขา ข้าแต่พระยาเวห์ แต่พระองค์ทรงรู้จักข้าพระองค์ พระองค์ทรงเห็นข้าพระองค์ และทรงทดลองความคิดของข้าพระองค์ที่มีต่อพระองค์ ขอทรงฉุดพวกเขาออกมา เหมือนแกะสำหรับการฆ่า และแยกเขาไว้ต่างหากเพื่อวันประหาร แผ่นดินนี้จะไว้ทุกข์นานเท่าใด และผักหญ้าตามท้องนาทุกแห่งจะเหี่ยวแห้งไปนานเท่าใด เพราะความอาธรรมของผู้ที่อาศัยอยู่ในนั้น สัตว์และนกก็ถูกกวาดไปสิ้น เพราะเขาว่าพระองค์จะไม่ทอดพระเนตรบั้นปลายของเราทั้งหลาย พระเจ้าทรงตอบเยเรมีย์ ถ้าเจ้าวิ่งแข่งกับมนุษย์ และเขาทำให้เจ้าเหน็ดเหนื่อย เจ้าจะแข่งกับม้าได้อย่างไร และถ้าเจ้ายังล้มลงในแผ่นดินที่ปลอดภัย เจ้าจะทำอย่างไรในดงลุ่มแม่น้ำจอร์แดน เพราะว่าแม้แต่พี่น้องของเจ้า และเชื้อสายของบิดาเจ้า ก็ได้ทำการทรยศต่อเจ้า เขายังร้องไล่ตามเจ้าไปอย่างเต็มเสียง แม้ว่าเขาพูดถ้อยคำอย่างดีกับเจ้า ก็อย่าเชื่อเขาเลย เราได้ละทิ้งนิเวศของเรา เราได้เหวี่ยงมรดกของเราทิ้ง เราได้มอบผู้เป็นที่รักแห่งจิตใจเราไว้ในมือศัตรูของเธอ มรดกของเราได้กลายเป็นเหมือนสิงห์ป่าสำหรับเรา เขาตะเบงเสียงใส่เรา เพราะฉะนั้นเราจึงเกลียดเขา สำหรับเราแล้ว มรดกของเราเป็นเหมือนถ้ำของหมาในหรือ ฝูงนกกินเหยื่อลุมล้อมมันอยู่หรือ ไปเถอะ ไปรวบรวมสัตว์ป่าในท้องทุ่งทั้งสิ้น พาพวกมันมากินเสีย ผู้เลี้ยงแกะเป็นอันมาก ได้ทำลายสวนองุ่นของเรา เขาทั้งหลายได้เหยียบย่ำสวนของเรา เขาได้ทำให้ส่วนที่เราพอใจ กลายเป็นถิ่นทุรกันดารที่ร้างเปล่า เขาได้ทำส่วนของเราให้ร้างเปล่า ที่ร้างเปล่านั้นก็คร่ำครวญต่อเรา แผ่นดินทั้งสิ้นก็ถูกทิ้งให้ร้างเปล่า แต่ไม่มีใครเอาใจใส่เรื่องนั้น ผู้ทำลายล้างได้มา บนบรรดาที่สูงโล่งในถิ่นทุรกันดาร เพราะว่าพระแสงดาบของพระยาเวห์ทำลายจากปลายแผ่นดินข้างนี้ไปถึงปลายอีกข้างหนึ่ง ไม่มีสวัสดิภาพแก่มนุษย์คนใดเลย เขาทั้งหลายหว่านข้าวสาลี แต่ได้เกี่ยวหนาม เขาได้ทำตัวเหน็ดเหนื่อย แต่ไม่ได้กำไรอะไร เจ้าทั้งหลายจงอับอายด้วยผลการเกี่ยวของเจ้า ด้วยเหตุพระพิโรธอันร้อนแรงของพระยาเวห์ พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า เกี่ยวกับเพื่อนบ้านชั่วช้าของเรา ผู้ได้แตะต้องมรดกสืบทอด ซึ่งเราได้ให้แก่อิสราเอลประชากรของเรานั้น นี่แน่ เราจะถอนเขาทั้งหลายขึ้นจากแผ่นดินของเขา และเราจะถอนเชื้อสายยูดาห์จากท่ามกลางพวกเขา และหลังจากเราได้ถอนเขาขึ้นแล้ว เราจะกลับมีความเมตตาต่อเขาอีก และเราจะนำเขาแต่ละคนมายังมรดกของตน และยังแผ่นดินของตน และถ้าเขาทั้งหลายจะอุตส่าห์ศึกษาทางแห่งประชากรของเรา คือปฏิญาณในนามของเราว่า พระยาเวห์ทรงพระชนม์อยู่แน่ฉันใด อย่างที่เขาได้สอนประชากรของเราให้ปฏิญาณโดยพระบาอัลแล้ว เขาจะได้รับการสร้างขึ้นไว้ท่ามกลางประชากรของเรา แต่ถ้าพวกเขาไม่ฟัง เราก็จะถอนชนชาตินั้นออก และทำลายเขาจนสิ้น พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ